สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกสิได้พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับอ่าว่าขี้เลื่อยนะครับอ่าหรืออ่าวัสดุในการที่อ่าเฮาเอามาเฮ็ดก้อนเห็ดบ่ว่าจะเป็นอ่าขี้เลื่อยนะครับปูนขาวยิปซัมรำดีเกลือนะครับนะครับในส่วนผสมต่างๆเนี่ยครับจำเป็นต้องหมักก่อนบ่นะครับเนาะอ่ากับคำถามนี้นะครับที่หลายคนกะคาใจอยู่นะครับว่าอ่าส่วนผสมต่างๆนะครับต้องหมักซะก่อนบ่จังอ่าทำการกรอกใส่ถุงอ่าแล้วก็ผ่านขั้นตอนการนึ่งต่อไปนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ ครับโดยทั่วๆไปนะครับเห็ดที่อ่ามีการนำมาเพาะเป็นเชิงธุรกิจนะครับในส่วนของการเพาะเห็ดในถุงพลาสติกนะครับก็จะมีในส่วนของพวกเห็ดนางฟ้านางลมนะครับเห็ดขอนดำขอนขาวเห็ดกระด้างเห็ดบดเห็ดหูหนูนะครับเห็ดที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับกะนะครับกะจะมีความสามารถในการย่อยสลายขี้เลื่อยได้ด้วยตนเองนะครับจะมีการย่อยสลายได้ด้วยตนเองกะบ่สามอ่าบ่จำเป็นที่อ่าต้องมีการหมักก่อนก็ได้นะครับกะสามารถที่จะใส่ส่วนผสมที่เป็นอาหารเห็ดเพิ่มเข้าไปนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของปูนขาวนะครับในส่วนของยิปซัมหรือว่านะครับรำละเอียดนะแล้วก็ดีเกลือนะครับกะสามารถเพิ่มเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ คลุกตีผสมส่วนผสมทุกอย่างนะครับเข้ากับขี้เลื่อยให้ความชื้นเข้าไปนะครับกะสามารถที่จะเฮ็ดก้อนเชื้อเห็ดได้เลยนะครับบ่ต้องอ่าทำการหมักนะครับ ครับแต่ก็มีเห็ดบางชนิดนะครับที่บ่สามารถย่อยสลายวัสดุเพาะด้วยตนเองได้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับเห็ดฟางนะครับก็ต้องอ่าทำการหมักวัสดุเพาะนะครับส่วนมากอ่าการเพาะเห็ดฟางอ่าในปัจจุบันนี้ก็จะใส่ในส่วนของอ่าพวกกากมันนะครับอ่ากากดินอ่ากากสดกากล่างก็ว่าไปนะครับหรือว่าจะเป็นพวก อ่าเปลือกถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองถั่วเขียวอ่าหรือว่าพวกฝ้ายต่างๆนะครับก็ต้องมีการหมักซะก่อนนะครับเพราะว่าเห็ดฟางนะครับอ่าบ่สามารถย่อยสลายวัสดุเพาะได้ด้วยตนเองด้วยลักษณะโครงสร้างของชนิดเห็ดแล้วนะครับเนาะ จึงต้องมีการหมักในส่วนของเฉพาะเห็ดฟางนะครับแต่ถ้าเป็นการเฮ็ดเห็ดนางฟ้านางลมของเฮานะครับ ต้องหมักนะครับบ่ต้องหมักนะครับผสมอ่าส่วนผสมต่างๆแล้ว กะสามารถอ่าบรรจุลงก้อนนะครับอัดก้อนได้เลยทันทีนะครับบ่ต้องหมักนะครับในส่วนของเห็ดนางฟ้านางลมเห็ดขอนดำขอนขาวเห็ดกระด้างเห็ดบดเห็ดหูหนอกหูหนูนะครับก็สามารถที่จะอัดก้อนได้เลยบ่ต้องหมักให้เสียเวลานะครับ ครับในในส่วนผสมของการทำขี้เลื่อยทำก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นอาหารของเห็ดหลักๆก็คือรำละเอียดนะครับ ถ้าเฮาใส่ส่วนผสมทุกอย่างผสมคลุกเข้าเข้ากันแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้มื้อหนึ่งสองมื้อสามมื้อนะครับ กิจกรรมการทำงานของ จุลินทรีย์ต่างๆนะครับพวกแบคทีเรียต่างๆก็จะเริ่มทำงานนะครับเริ่มจะกินอาหารของ ที่อาหารที่เฮาเติมเข้าไปนะครับก็คือรำนะครับนั่นละนะครับก็คือในส่วนนี้นะครับถ้าเฮามีการหมัก นะครับมีการเติมอาหารนะครับปูนขาวยิบซ้ำรำดีเกลือเข้าไปแล้วก็หมักทิ้งไว้หนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับนี่ก็คือจุลินทรีย์เริ่มทำงานแล้วนะครับอาหารของเฮานะครับที่ คิดว่าสิเอาไว้ให้ เห็ดกินนะครับก็จะกลายเป็นว่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียต่างๆก็มากินในส่วนของห้ำหมดไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็บ่จำเป็นต้องหมักนะครับเพราะว่ายิ่งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตในกองขี้เลื่อยเฮาหลายขนาดไหนนะครับกะยิ่งจำเป็นต้องหนึ่งใช้เวลานานขึ้นนะครับเพราะว่ามีเชื้อโรคเชื้อราหลายในกองอ่าหมักนะครับ ก็ต้องใช้เวลาในการนึ่งมากขึ้นนะครับเพื่อกำจัดซึ่งก็เป็นคู่แข่งขันของ เชื้อเห็ดของเฮานะครับจำเป็นต้องใช้เวลาในการนึ่งหลายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในการเฮ็ดก้อน เชื้อเห็ดของเฮานะครับอยู่ที่ฟาร์ม เห็ดของเฮานะครับก็จะบ่ได้ทำการหมักนะครับก็คือผสมมื้อนี้นะครับผสมยามมื้อเช้านะครับผสมทุกอย่างยามมื้อเช้าปึ๊บปูนขาวยิบซ้ำรำดีเกลือนะครับเติมน้ำสะอาดเข้าไปตามสูตรส่วนผสมนะครับคลุกเข้าเข้ากันแล้วก็ทำการอัดเลยทันทีอัดหมดมื้อนะครับใส่เวลาหมดมื้อเตรียมอ่าก่อนขึ้นรถขึ้นสั้นนะครับคุ้ม เตาแล้วเรียบร้อยเตรียมไฟนะครับตื่นมื้อเช้าขึ้นมากะทำการนึ่งฆ่าเชื้อเลยก็คือจะทิ้งไว้ อ่าคืนหนึ่งนะครับในความสะดวกของฟาร์มเฮากะจะทิมอ่าก้อนเชื้อเห็ดไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับเพื่อจะนึ่งมื้ออื่นเช้านะครับอ่าหนึ่งมื้อเช้าตั้งแต่อ่าช่วงเช้าเลยก็จะเสร็จช่วงบ่ายๆนะครับเกือบค่ำนะครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยให้เย็นมื้อถัดไปก็จังอ่าหยอดเชื้อเข้าไปนะครับในส่วนนี้ของฟาร์มของเฮานะครับจะเฮ็ดแบบนี้นะครับบ่ต้องหมักนะครับ ครับผมนะครับกะสรุปว่านะครับอยู่ที่ฟาร์มเห็ดนะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกะจะบ่ได้หมักนะครับส่วนผสม ในการเพาะเห็ดนะครับบ่ได้หมักสะกอนนะครับก็คืออ่า จะอัดก้อนมื้อนี้นะครับกะผสมมื้อนี้เลยแล้วก็อัดให้แล้วจบเสร็จภายในมื้อเดียวเลยนะครับบ่บ่มีการอ่าหมักล่วงหน้านะครับเพราะว่าการหมักล่วงหน้ากะจะเฮ็ดให้นะครับอ่า ก้อนเชื้อเห็ดของเฮานะครับถูกแย่งอาหารไปนะครับโดยเชื้อโรคเชื้อราต่างๆแบคทีเรียต่างๆก็จะกินอ่า อาหารของเฮานะครับ แล้วก็เฮ็ดให้นะครับอาการนึ่งของเราเป็นไปด้วยความลำบากนะครับหนึ่งโดนนะครับกว่าจะสุกนะครับเพราะว่าก้อนก็ยิ่งมีการหมักนานหลายมื้อไปก็ยิ่งจะบูดไปเรื่อยๆนะครับเพราะนั้นแล้วนะครับในทางที่ดีนะครับก็ควรจะ ส่วน ใส่ส่วนผสมต่างๆนะครับแล้วก็คลุกเข้าเข้ากันนะครับแล้วก็ทำการ อัดก้อนนะครับบรรจุลงถุงนะครับแล้วก็รีบนึ่งให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อ ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับในการทำงานนะครับกะอยู่นี่นะครับสุเมธฟาร์มเห็ดของเฮากะจะเฮ็ดเป็นลักษณะนี้นะครับบ่มีการหมักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับผมนะครับสำหรับคลิปนะครับวัสดุในการอ่า เพาะเห็ดนะครับจำเป็นต้องหมักก่อนหรือไม่นะครับกะได้ดำเนินนะครับมาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับจึงได้กะต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกะอย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับและกดกระดิ่งให้นำเด้อครับพี่น้องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ ก็จะได้เฮ็ดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเนี่ย ผู้ที่สนใจได้รับชมรับฟังต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาพี่อาลาน้องไปซะก่อนนะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่านะครับสวัสดีครับ